สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริง ข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อย เหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินมาไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับ หลังจากที่รัฐได้ประกาศให้ตรวจสอบผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนได้ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมาหลายๆท่านคงจะทำผิดและทำถูกกันไม่มากก็น้อย เพราะว่าอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน หรือข้อมูลข่าวสารที่ไม่จริงมาไม่มากก็น้อย วันนี้นะครับผมจึงได้สรุปและรวบรวมทุกประเด็น ทุกคำถามทุกคำตอบให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ในเรื่องของการตรวจสอบผลผ่านแล้วทำอย่างไรต่อ ไม่ผ่านทำอย่างไรต่อ ถ้าไม่ผ่านวิธีอุทธรณ์สำหรับคนที่ไม่ผ่านทำอย่างไร ยอดเงินเข้าบัตรใหม่เดือนเมษายนได้อะไรบ้าง ละเอียดทุกขั้นตอนจนคุณทำเป็น ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้กับรายการ IT มีสาระกันนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการตรวจสอบผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน วิธีการเข้าไปตรวจสอบผลนั้นก็ง่ายๆครับ ถ้าใครที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo Vivo Huawei iPhone หรือ iPad หรือคอมพิวเตอร์ก็สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับ โดยการเข้าไปในระบบของ Google นะครับ หรือจะเป็น Safari ก็ได้ เข้าไปพิมพ์ว่าตรวจสอบผลโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หกห้า นะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปตามลิงก์และนะครับ เขาก็จะพาทุกท่านมาเข้าสู่หน้าจอนี้ครับผม หน้าจอที่เขียนว่า อ่า โครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หกห้า มันจะมีนะครับคำที่เขียนว่าตรวจสอบผลการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับผม ก็ให้ท่านกดเข้าไปตรวจสอบกันได้เลย บางคนอาจจะบอกว่าเคยตรวจสอบมาแล้วนะครับ และจะทำอย่างไรต่อหลังตรวจตรวจสอบแล้วนะครับ ประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่หลายท่านนะครับ ก็คงอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะรับข้อมูลที่ผิดๆมานะครับ วันนี้ผมจึงมารวบรวมรายละเอียดตามข้อมูลจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนั่นก็คือกระทรวงการคลังนะครับ ได้ทำรูปภาพประกอบออกมาดังต่อไปนี้ การตรวจสอบสามารถตรวจสอบได้สองทางนะครับหนึ่งนะครับก็คือด้วยตัวเองผ่านโทรศัพท์มือถือหรือผ่านเว็บไซต์หรือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กต่างๆ สอง ตรวจสอบได้นะครับผมตามหน่วยงานที่รับลงทะเบียนสำหรับการตรวจสอบผ่าน เว็บไซต์นั้นก็ให้ท่านเข้าเว็บไซต์นะครับผม ตรวจสอบคุณสมบัติลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากนั้นกดคำว่าตรวจสอบนะครับ พอกดอ่าคำว่าตรวจสอบแล้วให้กรอกเลขบัตรประชาชนนะครับผม และวันเดือนปีเกิดนะครับ มันก็จะมีรูปภาพนะครับ ประมาณกรอบสีเหลืองของผมตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็กดตรวจสอบ พอกดตรวจสอบแล้วนะครับ ก็จะขึ้นนะครับผม เขียวถูกหนึ่งอันนะครับ ถ้าใครที่ขึ้นเขียวถูก อ่าสองอันครับ ขออภัยครับ ขึ้นเขียวถูกสองอันนะครับ ตามรูปภาพ ตรงนี้นะครับผม ถ้าใครที่ขึ้นเขียวถูกสองอันแสดงว่าผ่านนะครับ สำหรับการตรวจสอบผ่านหน่วยงานจุดรับลงทะเบียน ก็คือไปตรวจสอบที่จุดรับลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมดธนาคารออมสิน กรุงไทย ธกส สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขต กรุงเทพมหานคร ศาล ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับ หรือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ คอลเซ็นเตอร์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้คือเราตรวจสอบได้ ก็คือว่ามันจะเป็นจุดตรวจสอบนะครับผม หลังจากนั้นนะครับหน่วยงานจะกดเข้าไปที่เมนูตรวจสอบการลงทะเบียนของท่านนะครับ แล้วก็กรอกเลขบัตรของท่าน พอกรอกไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าผ่านจะมีติ๊กถูกสีเขียวสองอันนะครับ ก็คือแบบเปิดวงกลมสีดำตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าไม่ผ่านนะครับจะขึ้น กากบาทอ่ะเขียวถูกหนึ่งอันกากบาทแดงหนึ่งอันนะครับผม สำหรับคนที่ขึ้นเขียวถูกหนึ่งอันกากบาทแดงหนึ่งอัน ท่านยังคงสามารถยื่นอุทธรณ์ผลพิจารณาได้อีกนะครับผม แต่ถ้าใครที่นะครับ ตรวจสอบแล้วมีกากบาทแดงหนึ่งอัน ก็คือกลุ่มที่ก่อนหน้านี้รัฐให้เปิด ให้แก้ไขข้อมูลแล้วตั้งแต่ธันวาคมท่านไม่ได้แก้ จึงขึ้นกากบาทแดงหนึ่งอัน กลุ่มนั้นหมดสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าขึ้นเขียวถูกหนึ่งอัน กากบาทแดงหนึ่งอัน อันนี้ยังอุทธรณ์ได้นะครับ หลังจากเรารู้แล้วว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน ในกลุ่มของผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับ ผมย้ำก่อนนะครับว่ากลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ ให้ท่านติดต่อ ธนาคารกรุงไทยออมสินและธกสได้เลยครับผม ในส่วนของธนาคารออมสินและธกสนั้น จะเปิดให้ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาคม ในส่วนของธนาคารกรุงไทยไม่มีกำหนดระยะเวลาตรวจสอบและลงทะเบียนได้ทุกวันนะครับ และนะครับผม ให้ท่านเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส สามธนาคารนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากยืนยันตัวตนแล้ว การยืนยันตัวตนอ่ะบางคนบอกว่ายืนยันยังไง ก็ให้บัตรประชาชนเนี่ยแหละครับผมไปเสียบที่เครื่องของธนาคารและถ่ายรูป และเขาจะให้ตั้งรหัสผ่าน ท่านก็ตั้งรหัสผ่านมาด้วย พอสำเร็จแล้วก็จะขึ้นเขียวถูกสามอัน อันนี้แสดงว่าท่านได้ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของผู้ที่ ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติ มันจะมีเมนูบนหน้าจอนะครับ ตรงกากบาท อ่ะ ลูกศรเขียวถูกหนึ่งอันกากบาทแดงหนึ่งอันเนี่ยมันจะมีครับผมตรงเนี้ยสังเกตดูนะครับ มันอาจจะเล็กไปนิดนึงเนาะแต่ว่าบนหน้าจอมือถือของท่าน มันจะเลื่อนลงไปได้ให้ท่านกดนะครับผมพอกดเข้าไปแล้วนะครับ เขาจะให้ใส่รายละเอียด บัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดรหัสหลังบัตรนะครับ ตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ผ่านเพราะอะไร การ ตรวจสอบนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตรวจสอบได้ทั้งนะครับ ผ่านเว็บไซต์บนมือถือหรือตามหน่วยงาน และหลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านเลื่อนหน้าจอลงไปให้สุด มันจะมีคำว่า ขอยื่นอุทธรณ์ผลนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม พอเรายื่นอุทธรณ์ผลไปแล้วนะครับ เราก็จะต้อง ไปที่หน่วยงานนะครับที่ ประกาศผลของเราออกมาว่าเราติดเกณฑ์อะไรอย่างเช่น เกณฑ์เงินเกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี หรือ ติดต่อเกี่ยวกับ หรือติดปัญหาเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ บ้านที่ดินรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือบัตรเครดิต มันจะมีขึ้นบอกเลยครับว่าคุณไม่ผ่านเพราะอะไร ให้คุณนะครับอย่าลืมกด ยื่นอุทธรณ์ในเว็บก่อนนะครับ และหลังจากนั้นให้ไปติดต่อหน่วยงาน ที่ได้บอกว่าคุณไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน มีจำนวนเงินเกินอะไรประมาณนั้นนะครับผมพอกดอุทธรณ์ไปแล้วก็ให้ไปติดต่อหน่วยงานนั้นๆ เพื่อปรับเปลี่ยนแก้ไข ให้เขาตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า สมมุติคุณคิดว่าคุณผ่านแน่ๆแต่ มันขึ้นไม่ผ่านให้เขาปรับเปลี่ยนแก้ไขข้อมูลให้คุณนะครับ สำหรับ การอุทธรณ์ผ่านหน่วยงานนะครับผม คุณก็จะต้องไปที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสเป็นหลักและ อ่าอีกหลากหลายหน่วยงานที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับพอพนักงานตรวจสอบแล้ว พนักงานจะกดยื่นอุทธรณ์ให้คุณ และให้คุณนะครับไปติดต่อหน่วยงานนะครับที่บอกว่า อ่าคุณไม่ผ่านเพราะอะไรเดี๋ยวทางพนักงานจะบอกคุณ พอนะครับตรวจสอบแล้วนะครับผมทั้งสองอย่างเลยก็คือผ่านเว็บและผ่านพนักงาน ถ้าเขาบอกว่าคุณไม่ผ่านเพราะอะไร คุณก็จะต้องไปติดต่อ หน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมที่ดินนะครับ ธนาคารนะครับ หรือจะอาจจะเป็นเกี่ยวกับ การตรวจสอบว่าคุณมีบ้านมีที่ดินมีโฉนด มีอสังหาริมทรัพย์นะครับ ตึกแถวห้องแถวอะไรเงี้ย คุณก็จะต้องไปติดต่อหน่วยงานนั้นๆ แต่ถามว่าคุณจะรู้ได้ยังไง ถ้าเข้าผ่านเว็บ มันจะมีนะครับว่าคุณติดปัญหาด้านใดนะครับ ผมมันจะมีบอกเลย ให้คุณแคปหน้าจอมาแล้วก็ติดต่อไปที่หน่วยงานนั้น เพื่อให้เขาแก้ไขข้อมูล แต่ถ้าในกรณีให้พนักงาน ตามธนาคารหรือจุดรับบริการต่างๆ ตรวจสอบให้ ให้คุณเนี่ยบอกเขาว่าช่วยปริ้นเอกสารตรงนี้ออกมาให้หน่อยเพื่อจะได้ไปยื่นเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลตามจุดหน่วยงานที่เขาบอกว่าคุณไม่ผ่าน ประมาณนี้นะครับเนาะคงจะเข้าใจนะ และนะครับหลังจากที่คุณนะครับยื่นอุทธรณ์รัฐก็จะมีกำหนดช่วงเวลาดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าคุณนะครับผมยืนยันตัวตนภายในหนึ่งอ่ะตั้งแต่หนึ่งมีนาถึงยี่สิบหกมีนา วันเริ่มใช้สิทธิ์เนี่ยจะใช้ได้หนึ่งเมษา ถ้าคุณยืนยันตัวตนยี่สิบเจ็ดมีนาถึงยี่สิบหกเมษาบัตรคุณจะใช้ได้หนึ่งพฤษภา ถ้าคุณยืนยันตัวตนยี่สิบเจ็ดเมษาถึงยี่สิบหกพฤษภาบัตรคนจนใหม่จะใช้ได้หนึ่งมิถุนา ถ้าคุณยืนยันตัวตนยี่สิบเจ็ดพฤษภาถึงยี่สิบหกมิถุนา บัตร ใหม่ของคุณจะใช้ได้หนึ่งกรกฎาคมสำหรับคนที่ยืนยันตัวตนยี่สิบเจ็ดมีนาถึงยี่สิบหกมิถุนา คุณ จะสามารถนะครับได้รับเงินย้อนหลัง ตามเกณฑ์ที่กำหนดก็คือถ้าใช้สิทธิ์หนึ่งพฤษภาได้รับย้อนหลังหนึ่งเดือนใช้สิทธิ์หนึ่งมิถุนาได้รับย้อนหลังสองเดือนใช้สิทธิ์หนึ่งกรกฎาคมได้รับย้อนหลังสามเดือน ช้าอ่ะแล้วก็ถ้าใครที่ยืนยันตัวตนยี่สิบเจ็ดมิถุนาเป็นต้นไปใช้บัตรหนึ่งสิงหาจะไม่ได้รับเงินหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆย้อนหลังแต่อย่างใดนะครับผม สำหรับการตรวจสอบผลนะครับหลังจากที่เราได้ยื่นอุทธรณ์แล้วไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเว็บไซต์หรือจุดรับยื่นอุทธรณ์ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสินธกส การประกาศผลนะครับ จะประกาศยี่สิบมิถุนายนซึ่ง การยื่นอุทธรณ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่หนึ่งมีนาถึงหนึ่งพฤษภาประกาศผลยี่สิบมิถุนายนนะครับผมและเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้หนึ่งกรกฎาคมในกลุ่มของผู้ที่ ยื่นอุทธรณ์นะครับสำหรับเงินที่เข้าบัตรคนจนเดือนเมษายนนะครับผม หนึ่ง จะได้เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละสามร้อยบาททุกคน ก่อนหน้านี้อาจจะมีสองร้อย สามร้อยแต่ของใหม่สามร้อยบาททุกคนทั่วประเทศไทยสอง เงินซื้อก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนสาม เงินขึ้นรถ สาธารณะ แปดประเภทอาทิเช่นรถไฟฟ้ารถบขสรถเมล์รถไฟรถสองแถวเป็นต้น ได้คนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ทุกคนทุกเดือน ใช้อะไรอย่างไรมากน้อยก็ได้แต่ต้องไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนถ้าไม่ได้ใช้รัฐจะโอนคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังและโอนมาให้ใหม่ในเดือนถัดไปไม่มีการทบยอดอะไรใดๆทั้งสิ้น และสุดท้าย เงินให้กลุ่มผู้ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เงินให้กลุ่มผู้ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท สำหรับเงินให้ค่าไฟ ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท มีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ บ้านท่านครัวเรือนท่านต้องใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท และหลังจากนั้นถ้าใช้ไม่เกินรัฐจะโอนเงินนี้ให้กับการไฟฟ้าเอง โดยที่ท่านไม่ต้องจ่ายเงินไปก่อนเหมือนกับบัตรเก่า บัตรใหม่ไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เดี๋ยวเขาจะลิงก์ข้อมูลตรวจสอบข้อมูลกับการไฟฟ้าเองอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าถ้าบ้านคุณใช้ไฟไม่ถึง สามร้อยสิบห้า บาท รัฐ ไม่ต้องให้คุณจ่ายเงินค่าไฟเลยครับ เดี๋ยวรัฐจะโอนเงินไปที่การไฟฟ้าเองโดยอัตโนมัติ สอง เงินค่าน้ำ ก่อนหน้านี้ ท่านจะได้เดือนละหนึ่งร้อยบาทโดยโอนเข้าบัตร แต่ของใหม่กับค่าไฟเหมือนกันเลยครับ ไม่มีการโอนก่อน หรือท่านไม่ต้องจ่ายเงินก่อนใดๆทั้งสิ้น เพราะเขาตรวจสอบแล้วนะครับ บิลแจ้งค่าน้ำตรงกับบัตรท่าน ท่านใช้น้ำไม่ถึง สามร้อยสิบห้า บาท รัฐจะจ่ายให้ท่าน หนึ่งร้อย บาท โดยโอนไปที่การประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาค ที่เหลือถ้าท่านใช้เกิน หนึ่งร้อย ท่านจะต้องเป็นผู้ จ่ายเงินเพิ่ม แต่จะต้องไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท สรุปไม่ต้องจ่ายเงินไปก่อน เดี๋ยวรัฐจะโอนเงิน ไปที่หน่วยงานการไฟฟ้าหรือการประปาเองอัตโนมัติ ในส่วนของคนที่ใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาททั้งน้ำและไฟ ท่านจะต้องเป็นผู้จ่ายเงินเองทั้งหมด แต่ถ้าใช้ไม่เกิน ค่าไฟ สามร้อยสิบห้า รัฐจะโอนเงินไปให้การไฟฟ้าเอง ถ้าใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า ค่าน้ำ รัฐจะโอนไปที่ การประปาเอง แต่ถ้าท่านใช้น้ำเกิน หนึ่งร้อย บาท ท่านจะต้องเป็นผู้จ่ายเงินเพิ่ม เพราะรัฐให้ท่านแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นในส่วนของค่าน้ำ โอเคนะครับผมคงจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ในส่วนของรายละเอียด ขั้นตอนทั้งหมด ซึ่งคุณอาจจะไม่เคยเจอข้อมูลที่ละเอียดละออขนาดนี้ บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ไม่เข้าใจ รับชมแล้วยังไม่เข้าใจ โอเคครับ ไม่เป็นไร พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้ทุกคำถามเลยครับ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ